เหมือนเก่งอะไอหน้าหีสัสกุที่หนึ่งในวงการเกมเมอร์
เฮ้ยเสียงใครวะ
เสียงใครพี่
ไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย
เสียงในเกมเปล่าเปิดไหม
โดนโดนนะโดนนะ
ถ้าถอดหูฟังหล่อเลย
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เสียงในเกม
ควายโง่เอาเงินคนดูไปตีกะหรี่ควายกูขอให้อีแหม่มตายเร็ว
เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้พี่
พี่มาลีครับอาเฮียวอนศิลเล่นชูกับลูโก้สิบคน
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่อะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
เบอร์คนบอกเสียงผีพี่
เฮียเอ้ยเสียงอะไรวะ
สนับสนุนโดยเจลหล่อลื่นตรามาลีอุ้มแตงยายแหม่มต่อให้เอาแค่ไหนก็เอาอยู่สอง
เฮ้ยเสียงอะไรวะนี่ไม่ใช่ละไม่ใช่แล้วนะเนี่ย
พวกมึงจะด่าพี่มาลีทำไมสงสารพี่แกหน่อยพี่แกอุตส่าห์กำพร้าไม่มีพ่อ
เสียงไอ้เฮียนี่มันเฮี้ยจริงนะเสียงโดเนทไอ้เฮียเนี่ย
เสียงผู้ชาย เสียงสลิไปผู้ชาย
ไอตาฟันเหลืองเหมือนข้าวโพดเลย
ไม่ได้ฟันเหลืองนะครับ หลอกพวกกูจะกระเตะปากซ้ำ
กูจะหักคอมึงแล้วเอามึงไปอยู่ด้วย
เฮ้ยชิแม่เสียงโคตรน่ากลัวน่ะไอ้เหี้ย
ใช่พี่เสียงโคตรน่ากลัว
เสียงโคตรหลอนนะ
พอพอพอเปียกพอ
พอพอถอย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 
เราเรา
ที่หลอที่หลอ
ตั้งเจ็ดนาทีแล้วเราเราเหลี่ยมแล้วตะได้เวลาโคนหมดเหลี่ยม
ใครเหลี่ยมกูไม่ได้เหลี่ยม เฮ้ยไอ้เย็ดแม่ยิงปากแม่เลยสัตว์ไปเบิ้ลให้พ่อมึงฟังอ่ะ
โอ้ยตกใจเลยทำอะไรไม่ได้เลยครับผม
โอ้แม่มึงไอ้สัตว์ยังแม่มาคุยไอ้สัตว์เบิ้ลอ่ะ
ขอดูแบบไอ้ตั้มดูดิว่ามันใครมูฟมา
กลับเอาเลือดเอาเลือด
แม่ไอ้สัตว์
โจ๊กเกอร์ไอ้เหี้ย
มึงเฮ้ยอะไร
มีแก่แหม่มตายหาพี่มาลีจะทำยังไงครับ
กูว่าทืบซ้ำเลยครับใครตายนะแม่กูเนาะ ปากเสียปากไม่สิ้นกินน้ำหนอง มา
พี่มารีแชร์แสงแล้ว
ไม่ได้เอาผมขอโทษนะ
มาไหวหน่อยเว้ย เผ็ดหลังหน้าหลังตาละ
พี่แม่แม่เดินตูดอยู่หน้าปากซอย
หรอ
มมมม
หรอ
โหลพี่
ได้ยินป่ะ
ได้ยิน
ชัดป่ะ
ทำไมเสียงมัน
เอาไหมไหมเอาน้ำเข้าไป
น้ำเข้าไป
เฮ้ยโซดา โอ้โหแม่งมันบังคับให้กูด่าแม่ แม่ครับผมไม่ได้ด่าแม่นะแต่แม่ก็ด่าผมเหมือนกันนี่
ไปหนึ่งพี่
กลางชื่อโด่งหน่อยครับ เอฟ ซี อี มัม
เอาจะเอากูไปค้างต้องค้างเหรอโด่งครับโด่งอุ้ยยิบมากเลยห่วงแต่แม่ครับหนูขอโทษครับโด่งครับโอเคโอเคน้อง
มาลี
มาลี
มาลีใช่ใช่ครับน้อง แค่ดีชื่อก็หวั่น
แค่ยินสีแขนนี่ก็แบบสะกิดเลือดแล้วอ่ะ
ใช่ลงแค่ห้าหกคนก็แบบ
เอ้ยเอ้ยมันยิงใครวะตรงนั้นอะ
มันยิงกู เอาละเอาละ
ห้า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 
ทำอะไรกูตายควายกูวางแผนไว้ก่อนแล้ว
อันนี้
ห้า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 
ห้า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 
ผลิต
นี่พี่ยังกินลำไยอยู่ปะ
ลำไยพ่อมึงออกมาเป็นเสลดแล้วนะ
โอ้โหเป็นก้อนเลยพี่
เนี่ยว้าวเอางี้ก็ตายดิ
ทำไมตายยังทำไม
ตายยังอ่ะ
เฮ้ย
ตายยังอ่ะ
โง่จังว่าไม่แบบโง่ๆอะไม่รู้อะบอกแล้วพี่มีโง่
สามศูนย์พุทธวัตรจบไหมอ่ะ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 
กูงุนงิดว่ะร้อนด้วยกินเหงื่อออกเลยแม่งกินเปรี้ยวออก แม่ อ้าววิญญาณแม่แม่เข้าสิง มาวิญญาณแม่กูเข้าสิงแล้ว
ใช่ไหมได้
มา
เรียกมาเราเป็นยังไงงอย
มาขอเรียกวิญญาณแม่เข้าสิงขั้นสองก่อน
ตั้งแต่กูดูมึงเล่นเกมมามึงเคยชนะไหมห้าห้า
วิญญาณ วิญญาณแม่กูเข้าสิงแล้ว
โส
วิญญาณแม่ขั้นสาม
ใจเย็นนะเฮียตัวเราแม่งสูสีมาก ตรวจเอา อ่า
วิญญาณแม่ขั้นสามมาละ
นะครับมันสู้มาลีไม่ได้ มาลีหน้าหินลูกอีแม่
อ๋อวิญญาณแม่ขั้นสุดท้าย ขอมาจงมาสถิตเถอะแม่จ๋า มา มึงบีบังคับให้กูเรียกวิญญาณแม่แค่สุดท้ายกูมาละ
สู้สู้พี่กูว่าไม่ใช่วิญญาณแม่มึงหรอกกูว่ามึงเอ๋อมากกว่า
วิญญาณแม่ครับวิญญาณแม่เข้าสิง
พูดคำว่าเมน้อยหมอยมาจุกหน่อยเมสันขวานคุย R X L X L X O F R L
เพราะว่าหน้าตาหน้าตาพี่เหมือนคนจีนปะ
X R X
เวลาบ้านพี่กินอ่ะญาติพี่เป็นคนจีนนะ กินเขากินอย่างเงี้ย
กูก็อยู่โคราช
ไม่แม่งตายเหรอไอ้สัตว์
โรงเรียนแน่เถอะเจอกูได้ไอสัตว์
ใครวะ ยิงปากแม่งไอ้สัตว์
อีแหม่มเป็นกะหรี่ใช่ครับน้อง
เดี๋ยวใช้อิจิโกะพี่ไม่ได้ใช้จักระดิพี่ใช้เน็ตวงแหวนเงาบุปผาดิ ของอิทาจิอ่ะ พี่นี่ของอิทาจิดิพี่มาลี พี่มาลีเสื้อขาดไอเวน พี่มาลี เสื้อ
ตอนแรกนึกว่ามึงเว้ยดูไปไม่ใช่โอ้มึงบ้า
เสื้อแพงนะพี่ ไอ้เหี้ยเสื้อโปโลของแท้ด้วย ไอ้เหี้ยพี่คิงแม่งทำเกินไป
คุยไรเป็นกูบิดเล้ว
เล่นอย่างงี้ยึดแม่
พี่มาลีเสื้อพี่
ไม่แต่ขอสะโพกไม่ร้อง
ถ้าพี่มาลีเป็นเพื่อนลุงตู่พี่มาลีจะทำอะไรครับ
กูจะกระทืบแม่งไอ้สัตว์เทชาไม่เจริญไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับลุงตู่นิสัยดีครับอย่าอย่าพูดมั่วนะครับ ปากมันลั่นครับโทษทีครับเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนจับ
กูขอให้อิทธิเดชรามวิน
ไปแล้วครับตอนนี้เครื่องบินได้ออกจาก สนามสนามบินแล้วครับมุ่งหน้าไปออกเต อ้าว มันทุบโต๊ะไม่ให้เกียรติเขาเลย จัดการมันเลยพี่มันอยู่ประเทศอะไรวะ เหมือนเก่งทำแอคไอ้เหี้ยเนี่ยเหมือนเก่ง อันนี้ประเทศอะไรวะเนี่ยอันนี้ประเทศอะไรวะ ไอ้สามสามตัวสีเนี่ยมึงดูดิมันอยู่ประเทศอะไร กูให้มึงหาตัวมันมันอยู่ประเทศอะไรตอบกูมาคนดู
อินเดียครับพี่มาลี
มันอยู่อินเดียเหรอ
ครับพี่สองสีอะครับอินเดียครับ
เดี๋ยวเจอกู อยากแว่นหลุดอะเดี๋ยวเฮียนี่ มึงบอกอินเดียเหรอไอเด็กเฮีย พ่อมึงสอนเหรอฮะ แบนแม่งดีไหมเนี่ย
User in your channel was banned from the server.
ดูดูดู
เป็นเฮียอะไร
เนี่ยดูมันถอด
พังเลยเอากูจะใหม่
ดิโอ้โห โอ้โหดูดูโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยเสียเงินกูแล้วแบบอย่างนั้นเลยอ่ะดู ดูดิ
ไอ้เหี้ย
กูไปที่สุด
เนี่ยตอนแรก
เป็นเหี้ยอะไรนักหนาวะ
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งเสียเงินกูทำอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหได้ตังค์ด้วย โอ้เก่ง แค่ชนะมันได้เฉยเนี่ยงงเลยเนี่ย
ถ้าไม่ได้ที่ผมคงร่วง
โอ้ยคิงไอ้เหี้ยแม่งเป็นอะไรอ่ะมันไม่น่าทำอย่างนี้นะ ไอ้เหี้ย
มาทำ